น้อย มึงอยากไหมนี่น้อย ถ้ามึงอยากมึงมามึงแน่ไหม
กูน้ำตาไหลกูซึ้งใจ
ฝากไปให้นายด้วยนายไอ้นายเพื่อนรัก มึงจะกินกับกูไหมนี่
ท่านพีท่านพีลุงพี
ลุงพี่
ไอ้นี่ดูไอ้น้อย
มันขึ้นบ้านใหม่เลย
ไอ้แกะอะไรเต่าแกะกอกเกาะแกะอะไรที่อะไรนะมึงส่งให้เมียกู กูภูมิใจมากเลย แกะมึงสวยมาก
ตากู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  ไอ้บอย ไอ้บอย แล้วก็ ไอ้นาด มึงอย่าโทรมาเล่นๆ ถ้ามึงจะมา มึงรีบมามึงอด
ขึ้นบ้านใหม่ย้อยก่อน
ไอ้น้อย มึงเอามา 18 นัดมาเปิดงานให้กูด้วย
ขึ้นรถใหม่ขึ้นรถใหม่ เอาเปิดขึ้นรถใหม่ด้วย
บ้านย้อยเปิดได้โยเพราะมันยิงกับทุ่งลูกทุ่งได้ บ้านกูยิงไม่ได้เลย ไม่บอกไอ้
แต่งานเลี้ยงเราเอามาแค่6 นัดพอ
ได้มามากล่องนึงกูจะเอา
เดี๋ยวกูถามหน่อยเดี๋ยว กูถามหน่อยจะต้องไปเดือดร้อนเพื่อนฝูงทำไมที่นี่ก็มีไม่ต้องมาหรอกเดี๋ยวจะไป
นี่อยู่นี่ อยู่นี่
นี่จัดการเอง
สุดนะ
พิษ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 
โอ้แซ่บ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 
ไอ้คม
แซ่บหลายแซ่บหลาย
มา
แซ่บแซ่บ
กูมี
บอกที่ยิงวังน้ำเขียวกูยังเก็บไว้
ลูกกูลูกสะใภ้กูเอา
แล้วไม่ได้แบ่งให้ปลา ลาบวัวเขาบอกลาบวัวอร่อยนะพี่พี่กินได้ต้องซีดแรงเผ็ดแต่ต้องซีดซีดอุ้ย เผ็ดซีดอุ้ยไหม
กูมีจิตใจว่าอะไรดูเอา
เปรี้ยวผม ใครวะ
ไอ้นี่มึงทำอะไรเนี่ยมึงดู
อะไรลูกอะไร
ไอ้สากเอามาตะโกนนะ
อย่างเปรี้ยวเลยอ่ะ
ถ่ายรูปไง
วิดีโอ
เอาว่าพี่หน่อยแค่เขียนเด้ออีหลี
ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดี
ระวังนะมึงเดี๋ยวมันจะถามว่าไอ้คนที่นั่งหัวโต๊ะน่ะใคร
มึงอะไร